Harley Davidson Road King 107 รถปี 2017 วิ่งน้อย 9,300 ไมล์เท่านั้นนะครับ สีดำ Vivid Black ตัดโครเมียมสวยงามมาก ๆ เลยนะ คันนี้ได้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ คู่มือกุญแจสำรองมีมาครบเลยนะ ของแต่งให้มาเต็มลำเลย เดี๋ยวเรามาดูของแต่งกันนะครับ ท่อ Screaming Eagle นะครับ ทรงดีมากเลยนะ แล้วช่วงกลางเนี่ยเป็น Vance and Hines นะครับ เสียงดีมาก ๆ มาฟังกันตอนท้ายนะ กระเป๋า 2 ใบไม่มีรอยนะครับ ของแต่งชิ้นถัดมาเนี่ยเป็นเล็บหมี HD นะครับ พนักพิงหลัง HD ไล่มาดูความเนียนต่อไปเลยนะ Crash Bar HD นะครับ แล้วดูตัวเครื่องไม่มีลอกนะครับ สภาพนี้ดูแลมาดีนะ กรองอากาศ Screaming นะครับ คอท่อสวยงามเลย Crash Bar HD มีมาเรียบร้อยนะครับ การ์ดออยล์ HD นะ และดูสภาพดูความเนียนนะครับ สวยงามเลยเจ้าของดูแลรถมาดีมากๆเลยนะ ปั๊มเบรกดิสเบรกสวยงามนะครับไล่มาที่ด้านบนนะ ไฟนี่คือมีเป็นตับเลยนะครับ สวยๆ เท่ๆเลยนะ ดูคลาสสิกมากเลยครับ ชิวหน้าทรงสูง ตัดลมได้เป็นอย่างดีเลย ตัวรถฝั่งนี้สวยงามเช่นกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวเครื่องฝั่งนี้ใกล้ๆอีกทีนึงนะ สายหัวเทียน Screaming นะครับ สภาพเนียนมาก แคร้งเงาๆเลยนะ มาดูท้ายรถกันนะครับ ไฟท้ายคลาสสิกมากเลยนะ สวยงามนะครับ เบาะสวยงามเลยไม่มีขาดนะครับ สีถังดำ Vivid Black ไม่มีรอยเลยนะ สวยๆเลย รถวิ่งอยู่ที่ 9,356 ไมล์เท่านั้นนะครับ ประกงประกับสวยงามเลยนะคันนี้ นี่ครับ มี cruise มาด้วยนะ มา เดี๋ยวขอฟังเสียงเครื่องหน่อยครับ เสียงอย่างเร้าเลยนะครับ เราตั้งไว้ที่ 839,000 บาทเท่านั้นนะครับ ป้ายแดงนะครับ เกือบ1.7 ล้านเลยนะ ยังไม่รวมของแต่งนะครับ ใครกำลังหารถ King 107 อยู่นะครับ คันนี้ได้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ไมล์น้อย 9,300 ไมล์นะ และของแต่งให้มาคุ้มค่ามากเลยนะครับ หาอยู่อย่าพลาดนะ ข้อมูลตัวรถช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างคลิปเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณมากครับ